โอเคครับ เราก็จะใส่โค้ดไปนะครับ โอเคครับ มาปึ๊บเรียบร้อยนะครับ กล่อง d t แท สวัสดีวัยรุ่นเมกาทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมอีกแล้วนะฮะ Tbom Channel นะครับ วันนี้เกม Free Fire ใน Free Fire อัปเดตกิจกรรมใหม่เยอะเลยใช่ไหมครับ แต่วันนี้พี่บอมก็มีโค้ดมาแจกนะครับ ซึ่งเป็นโค้ด ลูกซองม่วงถาวรนะครับ ฟังไม่ผิดนะครับผมก็คือ จริงๆเลยนะครับ ไม่ได้โกหกแน่นอนนะครับ เป็นลูกซองม่วงลั่น2 reload ไว1นะครับ ตัวนี้เลยนะครับอ่ะมาดูพร้อมผมนะครับถามว่าพี่บอมเอามาจากไหนถาวรนะครับ ก็พี่บอม ซื้อโค้ดนะครับ มันครบ 5,000 บาทนะครับ ก็คือโค้ดตัวเนี้ย มันเป็นโค้ดถาวรเลยนะครับ มันมีราคา 5,000 บาทนะครับ ซึ่ง <coughs> ได้ฟรีนะครับ แล้วก็เอามาแจกทุกคน ถามว่าจะแจกตอนไหนนะครับ แล้วจะแจกยังไงใช่ไหมครับ เพราะว่ามันได้คนเดียวนะครับผม แล้วก็โค้ดAK เดี๋ยวผมจะสุ่มแจกในคอมเมนต์นี่แหละนะครับ แล้วก็อันเนี้ยคือ ต้องมีกติกาเล็กน้อยนะครับสำหรับลูกซองตัวนี้เนาะเพราะว่า <coughs> มันได้คนเดียวจริงๆนะครับ ผมจะ หาเหตุผลที่ดูเหตุผลที่ถูกใจที่สุดนะครับ เอางี้ ขอคนที่สายฟรีนะครับ ขอ UID กับชื่อ Facebook นะครับผมเหตุผลทำไมถึงอยากได้นะครับ ผมขอแจกสำหรับสายฟรีนะสำหรับสายฟรีจริง ๆ นะครับ เพราะว่าน้องจะได้เอาลูกซองม่วงตัวนี้ไปใช้แล้วเอาไปยิงกันสนุกๆนะครับผมใครได้ไปพี่บอมยินดีด้วยเลยนะ ราคา 5,000 บาทนะครับผมจะแจกตอน 100,000 Subscribe ตอนนี้ใกล้จะถึงแล้วนะครับผมเหลืออีกแค่พันกว่าคนนิดๆนะฮะทุกคนฝากแชร์หน่อยละกันนะครับว่าพี่บอมแจกจริง ซึ่งพี่บอมมี 2 กระบอก พี่บอมมี 2 โค้ดจะแจกให้เท่ากับ 10,000 บาทฉลองไปเลย 100,000 Subscribe นะครับผมก็แจกไปเลยทั้ง 2 โค้ดนะครับ ผมจะให้สายฟรี 1 คน สายเติม 1 คนสำหรับคนที่ยังไม่มีนะคอมเมนต์มานะครับ แต่ถ้าใครมีแล้วก็แบ่งให้คนที่ไม่มีนะ ผมว่าหลายคนยังไม่มีนะลูกซองตัวนี้ แล้วก็มันเป็นลูกซองที่ดีที่สุดหรือเปล่าตอนนี้นะครับ หลายคนก็ใช้อยู่แต่ผมไม่ใช้นะครับพูดทำไมวะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ก็ <coughs> เห็นหลายคนใช้นักแข่งใช้กันเยอะมากนะครับ หลายคนน่าจะอยากได้ลูกซองม่วงตัวนี้เป็นโค้ดถาวรจริง ๆ นะครับ แชร์ไปให้ทุกคนดูก็ได้นะครับ ว่ามันเป็นโค้ดถาวรจริง ๆ ไม่ได้ขี้โม้นะครับ พี่บอมอยากขึ้นรูปให้มากๆเลย แต่เดี๋ยววันที่แจกอ่ะเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปแป๊กแบบนี้ให้ทุกคนดูว่ามันเป็นถาวรจริง ๆ นะครับนะว่าแจกจริง ๆ แล้วก็จะแคปหลักฐานว่าที่ผมติดต่อไปอะไรยังไงนะครับ ผมจะไปส่อง UID ช่อง Facebook นะครับช่องใช้คำว่าช่องนะครับ ก็ส่องทั้งหมดแหละจะทักไปนะครับว่า น้องได้นะน้องไม่มีไอ้เป็นไอ้ปืนใช่ไหมครับผมก็จะให้โค้ดไปเลยแล้วก็เอาไปใส่นะครับง่ายๆแค่นี้เองนะครับ1กดติดตาม2กดไลค์กดแชร์ลงกลุ่ม Free Fire ด้วยนะครับหลายคนบอกกดนะกดให้หน่อยเถอะนะครับผมทุกคนนี่กติกาตามนี้นะครับ1กดติดตาม2กดกระดิ่ง3กดไลค์กดแชร์ลงกลุ่ม Free Fire กลุ่มอะไรก็ได้นะครับไม่ต้องจำเป็นต้องกลุ่มพี่บอมหน้าเฟซตัวเองก็ได้นะครับหลักๆคือขอหน้าเฟซ1แชร์นะครับ3บอกเหตุผลว่าทำไมถึงอยากได้2ของม่วงตัวนี้4เมน UID ชื่อ Facebook FB ก็คือ Facebook นะครับผมโอเคจบนะครับผมสำหรับโค้ดลูกซองควงนะครับก็ประมาณนี้นะครับถามว่าทำไมพี่บอมถึงแจกล่ะพี่บอมมีแล้วพี่บอมจะเอามาใส่ทำไมทุกคนก็ได้ฟรีๆมาเนาะก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาซื้อโค้ดจากพี่บอมจนแบบโอ้เป็นหมื่นทุกคนขอบคุณมากจริงๆครับพี่บอมตอบบางคนไม่ได้ตอบบางคนตอบขออภัยด้วยจริงๆช้านิดช้าหน่อยขออภัยด้วยนะพี่บอมทำคนเดียวหมดเลยนะกดโค้ดรับโค้ดอะไรเองหมดนะครับอัดคลิปตัดคลิปอะไรหมดทุกอย่างนะครับก็ตั้งใจทำทุกอย่างให้มันดีนะครับเพื่อให้ทุกคนได้ดูและก็มีความสุขนะครับผมสำหรับใครที่มาคอมเมนต์แล้วมีความสุขก็ขอบคุณมากๆครับเฮ้ยแว้นมอเตอร์ไซค์อีกแล้วอ่ะทุกคนโอ้โห แรงๆเลยพี่นี่เดินไปนะครับ <laughs> โอเคครับผมนะฮะก็ <coughs> ประมาณนี้ครับผมตอนนี้ใกล้จะถึง 100,000 subscribe แล้วพี่บอมก็ดีใจมากเลยครับผมนะถ้ามันขึ้นว่า 99,999 อย่างเงี้ยเดี๋ยวผมจะนั่งตารอดูอย่างเงี้ยครับทุกคน 100,000 ปุ๊บผมเฮ้เลยอะไรเงี้ยครับทุกคนนะผมก็รอวันนั้นอยู่นะครับผมว่านะ น่าจะถึงภายในวันอาทิตย์นี้แหละนะครับว่าทุกคนช่วยกันแชร์ช่วยกันกด Subscribe อ่ะเนาะนะครับคลิปนี้ออกไปนะครับน่าจะเป็นตอนเย็นขอบคุณทุกคนมากๆครับผมที่คอยติดตามและรับชมนะอย่าลืมทำการกติกาด้วยนะครับลูกซองม่วงนะทุกคนม่วงจริงๆเลยแหละแจกจริงถาวรเลยนะครับผมไม่ได้ขี้โม้ไม่ตัวนะครับไม่โกนะครับไม่กึกนะครับผมนะแต่วันนี้ก็มาแจกเพชรกันก่อนนะครับกติกาก็เห็นกันแล้วนะครับผมก็ได้ทำการไปส่อง Facebook หลายคนมาแล้วขออนุญาตส่องนะทุกคนเพราะว่าผมต้องไปดูว่าแชร์จริงหรือเปล่านะครับหลายคนก็แชร์ให้ผมนะฮะก็ผมก็ไม่ให้นะครับทุกคนถ้าบ่แชร์น่ะถ้าแชร์ผมก็ให้ทุกคนง่ายๆครับ <coughs> เนี่ยเดี๋ยวผมมาดูก่อนนะครับว่ามีหลายคนแชร์เปล่านะครับ ผมจะไปดูโค้ดที่หมวก F นะครับผมเนาะก็ผมหลายวันแล้วไม่ได้แจกนะครับผมก็จะสุ่มจากตรงนั้นนะครับดูว่าหลายคนนะครับคอมเมนต์ถูกหรือเปล่านะครับเดี๋ยวมาส่องก่อนนะครับ ได้ละ1คนนะครับที่ทำกติกาถูกก็รับไปนะครับทุกคนมาเดี๋ยวผมมาหน้าเติมเพชรกันดีกว่าครับผม เริ่มเกมนะครับแหมขอว่าไปหน้าเติมเพชรแป๊บนึงนะทุกคนนะครับ อย่าด่าผมนะอย่าด่าผมนะทุกคน ด่าเด้ออย่าด่าเด้อ ชุบชุบนี่ครับผมนะฮะขอบคุณมากนะฮะก็ น้องคนนี้แหละได้นะครับมีคนเดียวที่ทำกติกาถูกดูดิคอมเมนต์ตั้งเยอะนะครับคอมเมนต์อะไรไม่รู้หลายคนแหละนะครับ ก็คนนี้นะครับที่ได้เพชรเนาะ UID ตามนี้นะครับปุ๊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 บชุบกลับมานะครับน้องได้เพชร นะ200เพชรนะครับชุบปุ๊บปุ๊บก๊อปมานะครับใส่ UID นะครับผม ชุบชุบชุบกดไปกดไปกดโค้ดไปชุบชุบชุบปุ๊บก๊อปวางปุ๊บชื่อนี้เลย RACO นะครับผมชื่อนี้เลย RACO ยินดีด้วยนะครับผมยินดีด้วยจริงๆนะครับยินดีด้วยครับ ก็รับเพชรไปนะ <coughs> ของสมนาคุณจากช่อง Tbom CH นะครับพูดซะมีความหมายเลยนะครับ <laughs> ก็ขอบคุณจริงนะครับสำหรับใครที่แบบทำตามกติกาถูกเนาะชื่อตามนี้นะครับผม RO ไม่เห็นมั้งนะครับผมน่าจะขยายหน้าจอนะครับก็ชื่อตามนี้แหละ UID เขาตามนี้นะครับนี่นะครับก็ขอบคุณมากครับผม ขอบคุณจริงๆนะฮะก็รับเพชรไปนะครับผมขอบคุณจริงๆครับโอเคเอาไปนะครับ เอาไป68เพชรมันไม่มากไม่น้อยแต่บางคนไม่มีนะครับก็รับไปนะเนี่ยมีเพชรเยอะกว่าพี่บอมอีกนะเนี่ยทุกคนดูดิชำระเสร็จสิ้นนะครับผมเรียบร้อยนะครับเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูหน้าเกมนะครับนี่ เรียบร้อยนะครับดูเพชรเยอะกว่าพี่บอมอีกพี่บอมมี7เพชรอ่ะทุกคนดูดิ เพชรเยอะกว่าพี่บอมอีกนะฮะถามว่าทำไมพี่บอมไม่เติมเพชรนะครับพี่บอมเติมแหละนะครับแต่พี่บอมเติมตอนที่แบบกิจกรรมมันเข้ามาเนี่ยดูดิพี่บอมเติมไป217เพชรเองเดือนนี้นะครับ <laughs> ก็ประมาณนี้แหละทุกคนนะครับหลักๆนะครับผมกิจกรรมอะไรที่แบบหลายคนยังไม่ได้ทำอย่างเช่นกิจกรรมตรงเนี้ยลองมาทำดูนะครับเนี่ย ชุดทองผมก็รีวิวไปละนะครับผมเนาะตรงไหนอีกนะครับอันนี้ปืนใหม่นะครับมาแล้วนะครับผมนี่กล่องอาวุธกราฟฟิตี้นะครับเป็น AK damage 1 magazine 1นะสวยอยู่เหมือนกันนะครับผมโอเคหลักๆก็ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวพูดยาวไปก็ขอโทษด้วยละกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ก่อนจบกันวันนี้นะครับตู้นี่ครับ16 วันนะครับงอคงนะครับผมทุกคนอย่าลืมมาสุ่มกันด้วยนะแต่ส่วนตัวผมว่าก็สวยอะทุกคนนะครับ7พิมพ์เขียวเอ้ย7โทเค็นกับ3พิมพ์เขียวอ่ะนะครับก็ประมาณนี้นะครับชุดน้อยตู้อีโวนะครับลองดูแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเหมือนเดิมนะครับครบ 1,000 วิวเอาไป1โค้ดนะครับเป็นโค้ด AK Dragon นะครับและถ้า คลิปนี้ถึงแสนวิวเลยผมจะแจกเพิ่มให้แน่นอนนะครับเพชรมูลค่า 1,000 เพชรนะครับให้เลยนะครับถ้าถึงนะแต่มันยากมากเลยนะ 100,000 นะทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วทุกคนต้องช่วยกันแชร์นะครับถ้าทุกคนไม่ช่วยกันแชร์ไม่ได้แหละทุกคนนะครับขอ 10,000 วิวนะครับคลิปนี้บ๊ายบายและโชคดีครับสวัสดีครับ
Dripping lights paint the skies, only you can make me move. You.